โอ้อันนี้อันนี้คือใครนะครับนี่นี่
เอา
นุกค่ะ
นุกไม่ใช่จำผิดคนแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่นุก
แมน
อ๋อ
โทษนะครับผมผมชื่ออึ่งครับ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานรับชมคลิปอะไรนะครับเมื่อวานชมคลิปอะไรนะครับ
เห็นตัวจริงแล้ว
ว่าช่องคลิปพี่พี่นุกไปงอก
ย่านว่าเลือดเลือดออกก็เลือดเลือดไหล
ให้เห็นดีๆนะครับ
เห็นเห็นแต่พี่ปายแบบหนาซีดมาก
อ้าว
ในคลิปอยู่ทำไมจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเมื่อกี้
แล้วผมถามก่อนว่า
ไม่ใช่เลย
ว่าว่าว่านุกกับปายเป็นอะไรกัน นุกกับปายเป็นอะไรกัน
ขอถ่ายรูป
ไม่รู้
งะ
อีแม่ห้องที่หูลูก
ขอถ่ายรูป
โอ้อันนี้อันนี้คือใครนะครับนี่นี่
เอา
นุกค่ะ
นุกไม่ใช่จำผิดคนแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่นุก
แมน
โทษนะครับผมผมชื่ออึ่งครับ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานรับชมคลิปอะไรนะครับเมื่อวานชมคลิปอะไรนะครับ
เห็นตัวจริงแล้ว
ว่าช่องคลิปพี่พี่นุกไปงอก
ย่านว่าเลือดเลือดออกก็เลือดเลือดไหล
ให้เห็นดีๆนะครับ
เห็นเห็นแต่พี่ปายแบบหนาซีดมาก
อ้าว
ในคลิปอยู่ทำไมจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเมื่อกี้
แล้วผมถามก่อนว่า
ไม่ใช่เลย
ว่าว่าว่านุกกับปายเป็นอะไรกัน นุกกับปายเป็นอะไรกัน
ขอถ่ายรูป
ไม่รู้
งะ
อีแม่ห้องที่หูลูก
ขอถ่ายรูป